One check check one two ขออนุญาตนะครับหลบหน่อยนะครับอย่างที่บอกนะฮะระยะสายไฟนะครับ
Test
ด้านนี้ก็ระยะสายไฟนะฮะ
test พี่เลขาขออนุญาตค่ะหยุดก่อนค่ะ เราจะเอามังกรแหวกนะคะปีนี้เราไม่เคยเอามังกรแหวกปีนี้เราเอามังกรแหวกค่ะถอยค่ะพี่ เอามังกรแหวกแล้วค่ะ เขาซ้อมมาเป็นปีเคยไปศาลเจ้าบ้างหรือเปล่า เขาซ้อมมาเป็นปีอะ มังกรเขาซ้อมมาเป็นปี ถอย ถอยถอยถอย ถอย อีก สอง ไปนำพี่นำนำนำไป เขาซ้อมมาเป็นปีอะเขาทำใหม่อะถอยดินครสวรรค์หรือเปล่าถ้าเป็นคนนครสวรรค์เชื่อคุณต้องถอยคณะกรรมการเขาเตรียมงานมาให้คุณถอยสิ เฮ้ยเขาเหนื่อยนะเนี่ยเคยดูบ้างไหม วิ่งมากี่วันแล้วถอยอีกถอยอีกข้างหลังอะ ถอยอีกก็ดีนะคะ ขอโทษนะเขาดูมังกรมานะ
ใช่
จับ
ต้องขอความร่วมมือทุกท่านจริงๆนะครับซ้อมมาเป็นปีนะฮะ
ไม่ขอโทษนะมังกรเปลี่ยนหัวใหม่ทุกปีนะคุณเป็นคนนครสวรรค์คุณรู้ไหมเด็กที่โลกนะ เปลี่ยนสีทำสีทุกปีนะคะ เอาเดี๋ยวตังค์มีหรือเปล่ายังไม่ได้ติดแบงค์เลย เดี๋ยว ขออนุญาตนะคะถอยแล้ว เห็นไหมลูกคุณดูลูกคุณนะ คุณดูลูกคุณนะ ปีนี้น้อยมากพี่ ข้างหลังถอยหน่อยเร็ว ข้างหลังถอยหน่อยเร็ว ข้างหลังถอยหน่อย
ฝั่ง
เอาเดินเข้ามาเดินออกไป
นู้นครับ ฝั่งนู้นต้องถอยอีกนะฮะ
เอาอีก
ฝั่งนู้นถอยอีกนะครับฝั่งนู้นครับไม่พอนะฮะไม่พอจริงนะฮะ
พี่ มังกรนครสวรรค์แล้วพี่นะ เจ๋งที่สุดในโลกแล้วไม่อยากดูเหรอไม่อยากดูเหรอ เจ๋งที่สุดในโลกแล้วไม่อยากดูเหรอถอยอีกค่ะคุณถอยไปอีกเถอะ
ฝั่งนี้ขยับเข้ามาอีกครับ รู้สึกว่าพอไปฝั่งนู้นฝั่งนี้มาอีกแล้ว
ขออีกหน่อยได้ไหม
ถอยอีกเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ
ขออีกหน่อยนะคะ
คณะมังกรทอง
ขออีกเถอะขออีกนะ
แม่ปากครับ
โซนนี้ขออีกเถอะ
ต้องประกาศนี้นะครับเพราะว่า นครสวรรค์เนี่ยมันมีเยอะ
พอไหม
อันนี้ของเจ้าพ่อเจ้าแม่
ข้างหลังข้างหลัง
ในงานประเพณีแห่เจ้านะครับเพราะว่านครสวรรค์เนี่ยมันมีหลายคณะที่
เฮ้ย จับมือกันจับมือกันพร้อมกัน
แสดงในประเพณี
จับมือกันพร้อมกัน
แห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพที่เจอครับ
จับมือกัน จับมือกันพร้อมกัน3 2 ดันดันสู้เร็วดันดันอีกสู้สู้เร็วดันแป๊บนึงรอก่อนรอก่อน เฮ้ย เฮ้ยข้างหลังถ้าเป็นผู้ชายอย่าดันกลับ เฮ้ยหนู
น้องสี่น้องสี่
สู้
น้องสี่แป๊บหนึ่งครับ
เฮ้ยเดี๋ยวจัดการให้
น้องสี่แป๊บหนึ่งนะ
ข้างหน้าพร้อมนะ
ครับน้องสี่ครับ
ข้างหน้าสองแถวพร้อมนะ
ครับ
ช่วยกันช่วยกันดัน เร็วช่วยกันเร็ว
ครับเมื่อสักครู่นี้นะครับผู้ที่ควบคุมการแสดงคณะมังกรปากน้ำโพ
เฮ้ย ข้างหลังถอย
บอกว่านะครับคณะมังกรนะครับชุดนี้จะเป็นคณะมังกรที่แสดงเฉพาะงานเจ้าพ่อเจ้าแม่เท่านั้นนะฮะเพราะนั้นเขาใช้เวลาฝึกซ้อมมาเป็นปีนะฮะอยากจะรบกวนทุกท่านนะครับให้ความร่วมมือด้วยนะครับ
ไปอยู่ทางนู้น มันเล่นไม่ได้ ไหวไหม ไหวไหม อ่ะตรงนี้ ตรงนี้ค่ะตรงถนนนะคะถอยหลัง3 ก้าวค่ะถอยหลัง3 ก้าวถนนนะถอยเถอะถอยถอยอย่าเพิ่งถ่ายรูปถอยขอร้องเขามาเป็นปีเขามาเป็นปีอ่ะถอยอีกถอยอีกถอยขอร้องช่วยกันดันเลยดันเลย ดันเลยดันทางนี้ดันทางนี้ดันเลยดันทางนี้ทางซ้ายอ่ะ โอเค แล้วก็ดูลูกดูหลานด้วยนะ ดูลูกดูหลานด้วยนะคะคุณดูลูกดูหลานด้วยนะ
ระวังนะครับเดี๋ยวเราขึ้นเสาแล้วมียิงพลุนะครับ
เฮ้ย
พลุตกใส่ผมไม่รับผิดชอบด้วยนะครับออกห่างๆด้วยนะครับ
รถพยาบาลเตรียมเลยนะคะจดเลย อย่างมากก็ เลือดไหลเล็กน้อย
ครับเมื่อสักครู่นี้เจ้าหน้าที่มาประกาศนะครับเดี๋ยวจะมีการยิงพลุและ
ไปที่แล้วก็โดนนะ
จุดประทัดนะครับถ้าหากว่าเกิดอันตรายนะครับเราไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะครับ
เอาเขาขึ้นไปด้วย โอ้โหไกลมากเลยวะ เฮ้ยปีที่แล้วโดนพูนะ สาระ มังกรเจ้านะคะเปลี่ยนหัวทุกปี เด็กๆคนไหนอยากดูไปดูที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่เทพรัตน์ด้านซ้ายนะ ฮะ ปีใหม่นะคะคุณจะได้เห็นของใหม่ทุกปี ฮะ ถ้าเป็นไฟปิดไฟ LED
ปิดไฟหน่อยปิดไฟ LED หน่อย
ปิดไฟ LED
ทีมงานปิดไฟหน่อยครับ
ปิดไฟ
ปิดไฟ LED ครับ
LED
ปิดไฟ LED ครับ ปิดไฟ LED หน่อยครับ สองจุดเลยครับสองจุดเลย
อ้าวใครอยู่บนเวทีนั่งลง ใครอยู่บนเวทีนั่งลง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 เออรู้แล้วนั่งลงนั่งลง ใครอยู่บนเวทีนั่งลงเออพี่ยืนไปพี่ยืนคนเดียวพอ เอาแล้วล่ะ
โอเคครับโอเค
มังกรเต็มที่นะ ชนเป็น ทนนะเว้ยเฮ้ยอย่างมากก็เจ็บเล็กน้อย ประทัดนะคะใครมีลูกมีหลานระวังด้วย มีเสื้อคลุมเอาคลุมหัวไว้
ก็จะมีประทัดแล้วก็มีพลุ
ถูก
นะฮะมีทั้งประทัดมีพลุเลยนะ
เดี๋ยว เราก็ลืมเอาหมวกกันน็อกเราเดี๋ยวเราไปเอาหมวกกันน็อกเราก่อน
ไม่ทันแล้วล่ะ
ปีที่แล้วแถวนี้แหละ
ครับผม
สาระนะคะพี่ตี้ขออนุญาตนะคะใส่กางเกงในนะคะเราไม่ต้องกลัว ถ้าไม่ใส่กางเกงในก็กลัวนิดนึงนะ
เออ
ใครมีหมวกเมืองปิดดีๆนะเสื้อปิดเอาไว้นะปีที่แล้วแถวนี้
ลูกหลานด้วยลูกหลานเอาผ้าคลุมหัวไว้ด้วยนะ
ประทัดอะตรงนี้หรือไม่ก็ตรงนี้แหละสองโซนเนี้ยระวังหน่อย เราเอาอะไรยืมกระเป๋าดีกว่าไหมนี่เสื้อใครอะ นี่เสื้อใครอะ